ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมมาดูกันเลยค่ะ ก็มีไก่นะคะ เมื่อกี้ก็จะมีกระเทียมกับรากผักชีนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่นะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ ผักของเราก็จะมีผักบุ้งกับผักคะน้านะคะ เพราะถั่วงอกไม่มีนะคะ วันนี้ไปตลาดไม่มีถั่วงอก หรือใช้ผักถั่วงอกก็ได้นะคะ ใบโหระพาก็เก็บไว้กินนะคะ ตอนที่ก๋วยเตี๋ยวไก่สุกแล้วนะคะ ก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ ขาดไม่ได้นะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ เราก็มาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ เอากระเทียมกับรากผักชีนะคะ ก็มาใส่ครกนะคะ แล้วก็มาโขลกๆนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ ตำให้แบบว่าพอบุบๆแหลกๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องกับถึงว่าละเอียดเยอะนะคะ เมื่อเราตำพอใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งน้ำกันนะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ มาใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอารากผักชีกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ มาใส่หม้อนะคะ ที่เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็เปิดเตาแก๊สนะคะ เปิดเตาแก๊สใส่เลยค่ะ เปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเจ๊เปิ้ลเองนะคะ ทำกินในบ้านนะคะ สูตรบ้านๆนะคะ แต่รับรองอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ซอสหอยนะคะ ซอสหอยลงไป 1 ทัพพีนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรเจ๊เปิ้ลก็จะมีซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ 1 ทัพพีใหญ่เลยนะคะ เพราะเราต้องตุ๋นไก่นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานเข้าไปนะคะ ถ้าต้องการสีเข้มก็ใส่เยอะนะคะ ต้องการสีพอดีเราก็ใส่ แต่เจ๊เปิ้ลจะใส่ 1 ทัพพีนะคะ อย่างละ 1 ทัพพีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ สูตรนี้ถ้าใครว่างๆนะคะ อยากลองทำก็ลองทำได้เลยนะคะ แต่ก็รับรองว่าอร่อยนะคะ บางท่านก็อาจจะใช้เครื่องพะโล้นะคะ แต่เจ๊เปิ้ลไม่ใช้เพราะว่าบางท่านบางบ้านเขาไม่กินนะคะ เพราะว่ากลิ่นเครื่องพะโล้มันแรงนะคะ แต่ถ้าเราใส่ก็อาจจะหอมๆขึ้นนะคะ แต่เจ๊เปิ้ลไม่ใส่นะคะ เราก็มาใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตุ๋นไก่นะคะ ก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็แล้วแต่เราจะใช้นะคะ หรือจะเป็นน่องใหญ่สะโพกใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ของเจ๊เปิ้ลวันนี้มีน่องเล็กนะคะ น่องปีกบดแล้วก็มีตีนไก่แล้วก็มีช่วงหน้าอกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะในหม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราใส่ส่วนผสมลงไป อันนี้ก็ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นที่เราใส่ไก่หมดแล้วนะคะ เราก็มาต้มให้เดือดนะคะ ตรงนี้ต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ พี่ๆ เราก็สังเกตจากว่าไก่ของเรานั้นเดือดเปื่อยแล้วหรือยังนะคะ ว่าเราจะเอาเปื่อยประมาณไหนนะคะ เมื่อเปื่อยแล้วเราก็มาใส่นะคะ ใส่รสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ เราก็ใส่รสดีลงไปนะคะ เครื่องปรุงผสมของเรานะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ก็ปกติธรรมชาตินะคะ ที่เราจะต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มันก็ต้องออกหวานๆหน่อยนะคะ พี่ๆทุกท่านก็แล้วแต่นะคะว่า แต่ละบ้านชอบรสชาติแบบไหนนะคะ เจ๊เปิ้ลก็จะใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนนะคะ แล้วก็รสดี 1 ช้อนนะคะ ผงนัว 1 ช้อนนะคะ อันนี้เราก็มาชิมนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องดูว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วหรือยัง เพราะถ้ามันเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการเราก็มาชิมรสกันเลยนะคะ แล้วเราก็ตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มันเปื่อยนะคะ เราก็หลังจากที่เรารอนะคะ ระหว่างรอไก่ต้มเปื่อยเราก็มาลวกเส้นนะคะ ตั้งเอาน้ำนะคะ ตั้งลงไปนะคะ ใส่กระทะนะคะ หรือจะใส่หม้อก็ได้นะคะ ก็น้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นใส่นะคะ อันนี้ก็ทำกินในบ้านๆนะคะ เราก็จะใช้กระชอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่เราจะใช้ที่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านไม่มีนะคะ เจ๊เปิ้ลก็ใช้แต่กระชอนแบบนี้แหละค่ะ ลวกเส้นนะคะ เราก็ดูนะคะว่าเส้นเหนียวนุ่มพอถูกใจเราแล้วหรือยังนะคะ อันนี้ก็จะลวกเส้นไว้ก่อนนะคะ พอเราลวกเส้นเสร็จ ระหว่างที่ว่าเราลวกเส้นเราก็ตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความเปื่อยนะคะ นุ่มอร่อยนะคะ แล้วก็เส้นของเราก็เหนียวนุ่มถูกใจแล้วนะคะ ก็จะตักเส้นสะเด็ดน้ำนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ เราก็ใส่ตะแกรงนะคะ วางไว้นะคะ พักไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลวกผักกันนะคะ ผักวันนี้ของเจ๊เปิ้ลก็จะมีผักคะน้าผักบุ้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไปตลาดถั่วงอกไม่มีนะคะ เราก็ใช้ผักแบบนี้ได้นะคะ สามารถแทนกันได้นะคะ พี่ๆทุกท่าน แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลยค่ะ แต่ส่วนมากบ้านเจ๊เปิ้ลก็จะใช้ผักคะน้ากับผักบุ้งนะคะ ถ้าไม่มีถั่วงอกนะคะ แต่ถ้ามีถั่วงอกเราก็ใช้ถั่วงอกเลยนะคะ แต่เนื่องจากไปตลาดวันนี้ไม่มีถั่วงอกนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยได้ใช้แค่ ผักคะน้ากับผักบุ้งนะคะ เราก็ลวกนะคะ ลวกให้ผักสุกนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ เราก็กะดูว่าผักสุกกรอบประมาณแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ กับผักนะคะ เห็นไหมคะ วางไว้บนตะแกรงนะคะ เพื่อสะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเตรียมชามนะคะ เตรียมชามทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะ พี่ๆ อันนี้ลวกไว้นานนะคะ ถ้าลวกเลยกินเลยมันก็จะไม่เป็นก้อน อันนี้ลวก แล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอลวกผักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ทำแบบบ้านๆเนาะ กินกันในครอบครัวในเทศกาลอะไรก็ได้นะคะ ประหยัดมากนะคะ ถุงนึงนี่ได้เป็น 30 ถ้วยเลยนะคะ แค่ 35 บาทนะคะ คุ้มมากทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เส้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ บางบ้านก็จะมีกากหมูด้วยนะคะ ในกระเทียมเจียว แต่วันนี้เจ๊เปิ้ลไม่ได้ไปตลาดซื้อกากหมูนะคะ ก็เป็นกระเทียมเจียวธรรมดานะคะ แล้วก็โรยผักชีเพื่อความน่ารับประทานนะคะ เราก็จะมีใบโหระพาแกล้มด้วยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ธรรมดาก็ต้องมีมะระด้วยเนาะ มะระสด แต่ว่าไม่ได้ไปตลาดนะคะ ก็เลยไม่มี ไก่ของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ พร้อมทานนะคะ เราก็มาตักกันเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ อร่อยไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเจ๊เปิ้ลชวนกินชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่ๆทุกท่าน น่าทานไหมคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ พี่ๆทุกท่าน ที่เหลือก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเจ๊เปิ้ลชวนกินชาแนลด้วยนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ